เปิดวาร์ป มิ้งวรารัตน์ คุณแม่หน้าเด็กวัย สี่สิบเอ็ด ว่าที่มารดาสองซูเปอร์สตาร์ไทย รู้สึกว้าวมากเมื่อเห็นภาพแม่มิ้ง คุณแม่ของคอปเปอร์เดชาวัฒน์พระเดชาพิพัฒน์นักร้องศิลปินช่องวันที่รู้สึกจึ้งนั่นเป็นเพราะคุณแม่มิ้งหน้าเด็กโกงอายุมาก เนื่องจากเธอมีอายุเข้าหลักสี่แล้ว แต่เห็นหน้าแล้วเหมือนสาววัยใสอายุยังไม่ถึง ยี่สิบ ปี นอกจากน้องคอปเปอร์ลูกชายวัย สิบห้า ปีแล้วล่าสุดน้องแคนนี่ลูกสาวคนเล็กวัย สิบสาม ปียังได้ปรากฏตัวอยู่ในคลิปเปิดตัวเป็นหนึ่งในเจ็ดสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ค่ายเพลงดังของเกาหลี วาย จี Entertainment อย่าง babymonster สำหรับคุณแม่มิ้งนั้นถ้ามีโอกาสเข้าไปส่องในอินสตาแกรมส่วนตัวของน้องคอปเปอร์ หรือ ติ๊กต็อก ก็จะได้เห็นคุณแม่มิ้งมาร่วมกิจกรรมน่ารักกับลูกชายเสมอโดยเฉพาะการเต้นเฮ้อ เห็นความใสความหน้าเด็กของคุณแม่มิ้งแล้วตัดภาพมาที่ตัวเองก็อยากจะร้องไห้ สำหรับคุณแม่มิ้งเจ้าตัวมีชื่อจริงว่าวรารัตน์ธนิตวรกิจ ปัจจุบันอายุ สี่สิบเอ็ด ปี เกิดวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งด้วยความที่เจ้าตัวนั้นน่าดูเด็กมาก ทำให้หลายครั้งที่โพสต์ภาพร่วมกับลูกชายนักแสดงก็มักจะมีหลายคนต่างก็เข้าใจผิดคิดว่าเธอเป็นพี่สาวบ้าง หรือเป็นแฟนบ้างก็มี ทั้งนี้ในข้อมูลแฟนเพจของเธอนั้นยังระบุด้วยว่าคุณแม่ของหนุ่มคอปเตอร์และแคนนี่เพิ่งจะเข้าพิธีวิวาห์กับแฟนหนุ่มนักดนตรีไปเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันสิบแปด โดยมีลูกๆทั้งสองร่วมเป็นสักขีพยานในความรักของทั้งคู่ด้วย